สวัสดีครับ วันนี้มาทำตัวขารับแทงน้ำกันบ้างนะครับ ก็คืออันนี้ผมไม่ได้ทำเองนะครับ แต่พอดีผมเห็นช่างก็ทำอยู่ เพราะว่าอยู่ที่ทำงานของผมนะครับทางเจ้าของบ้านทำตัวแทงน้ำไว้ให้นะครับก็คือขารับแทงน้ำไว้เวลาใช้งานผมจะได้มีน้ำใช้คือ งานที่ผมสร้างเนี่ยมันอยู่นอกหมู่บ้านนะครับผมก็คือน้ำเนี่ยจะดูดจาก submerse ขึ้นไป แล้วไปพักไว้บนแทงแล้วก็ปล่อยลงมาจ่ายลักษณะนี้นะ คือน้ำประปายังไม่มีนะครับ ทีนี้วิธีการทำตัวขารับแทงน้ำตัวนี้ก็คือง่ายๆนะครับ กว้าง 2 เมตร คูณ 2 เมตรนะครับ รูปแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยช่างก็จะขุดดินเอาเป็นร่องแล้วก็ผูกเหล็กคานคานนี่ก็ปลอกคาน คือคานเทเสร็จแล้วเนี่ย15คูณ30 เซนประมาณนี้นะครับผม คือผูกคานเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลย แล้วก็ ไม่ได้มี footing อะไรนะครับ เอาตัวคานเนี่ย ทั้ง 4 มุมของคานเนี่ยช่างก็จะเชื่อมแผ่น plate ด้วยเหล็ก 9 มิลนะครับ ยาวลงมาประมาณ 30 เซนนะผมประมาณนี้ทำเป็นงอเหมือนเบ็ดนะผมทั้ง 4 ตัวเหมือนขารับแผ่น plate นะครับผม ก็เหมือนตัวเจโบนะครับผมง่ายๆเลยแต่ว่าใช้เหล็ก 9 เชื่อมเอานะครับผม ก็สวมลงไปนะผมสวมลงไปที่มุมของคานนะครับทั้ง 4 มุมนะครับให้ได้ฉากนะผมคือให้ได้ระยะก็ประมาณ 4 เมตรคูณ4เอ้ย2เมตรคูณ2เมตรนะผมคือรอบนี้ยาวทั้งหมด 8 เมตรนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมหลังจากที่แห้งปูนเทพร้อมพื้นเลยนะครับ พื้นไม่ได้ผูกเหล็กนะครับ ไม่ได้วางเหล็กไวเมตร เสร็จแล้วก็ตั้งเสาขึ้นไปเลยตัวเสานี่เป็นเหล็กกล่อง4คูณ4นิ้วนะครับผมหนา 2 มิลนะครับสูงขึ้นไป 6 เมตรเลยสุดเส้นเลย แต่ว่าตัวชั้นบนเนี่ย ช่างก็จะซอยเหล็กกล่อง2คูณ4 4คูณ2นะครับ หนาอยู่ที่ประมาณมิล5เองนะครับผมรับตัวแทงน้ำนี่ครับลักษณะนี้เลยซอยเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลย ช่องละ 40คูณ40 หรือ 50คูณ50 ประมาณนี้พอดีผมไม่ได้ขึ้นไปวัดแล้วก็จะทำบันไดด้วย เหล็กกล่อง2คูณนิ้วนะครับขึ้นไปตัวล้อมรอบที่กันแทงน้ำ ก็จะเป็นเหล็กกล่อง2คูณนิ้วนะครับผม เนี่ยครับรูปแบบลักษณะนี้เลยง่ายๆนะครับ ความสูง 6 เมตรนะครับ แทงน้ำข้างบนเนี่ย1,500 ลิตรนะครับผมทั้ง2อันเลยนะครับบนล่าง เนี่ยครับเผื่อเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับท่านที่คิดจะทำขารับแทงน้ำนะครับ ก็รูปแบบประมาณนี้ แต่ว่าเรื่องขนาดและความหนาเหล็กเราก็ไปเพิ่มเอานะครับ ถ้าอยากแข็งแรงกว่านี้นะครับผมนะครับเอาไว้เผื่อเป็นไอเดียเป็นแนวทางนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ